ขยับไปดูความคืบหน้าคดีของนายปริญญ์ พานิชภักดิ์นะครับอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์วันนี้มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมจากทางฝากฝั่งของทนายตั้มหรือว่าทนายษิทราล่าสุดออกมาเปิดเผยครับถึงเหยื่อรายที่สิบห้าเป็นไฮโซดังถูกลวนลามถูกจูบ ระบุว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปีห้าหนึ่งเข้าพบตำรวจในฐานะพยานครับ หวั่นว่าจะมีเหยื่อปลอมเข้ามาดิสเครดิตเพื่อทำให้คดีนี้กลายเป็นเรื่องลวงโลกพร้อมกันนี้ก็มีการชี้แจงครับว่าไม่ได้พูดคุยกับเหยื่อรายแรกแล้ว ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่ได้ให้ความร่วมมือขณะเดียวกันก็มีการให้ข้อมูลว่ามีตำรวจยศพลตำรวจตรีเนี่ยโผล่เข้ามาเพื่อเป็นผู้เจรจาด้วยครับ วันนี้มีความคืบหน้าอยู่หลายประเด็นทีเดียวเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นนี้นะครับที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับทนายตั้มนายษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ทนายตั้มก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าครับกรณีหญิงสาวทยอยเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายปริญญ์ พานิชภักดิ์นะครับโดยระบุว่าล่าสุดเนี่ยมีผู้เสียหายรายที่สิบห้าเป็นไฮโซครับติดต่อเข้ามาบอกว่าเคสตัวเองเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปีห้าหนึ่งรู้จักกับฝ่ายชายผ่านทางอินสตาแกรมประมาณสัก สี่ห้า เดือนก่อนที่จะโดนล่อลวงไปที่คอนโดพร้อมกับเพื่อนครับ แล้วผู้ต้องหาก็มีการจูบลูบคลำแต่ไม่ได้ถึงกับถูกข่มขืนนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะไปเป็นพยานในคดีนะครับให้รวมไปถึงคดีของคุณแอนนาหทัยรัตน์ ซึ่งผู้เสียหายรายนี้เนี่ยเป็นกรณีที่คุณลูกนัทธนัทได้เผยแพร่แชทผ่าน เฟซบุ๊ก ไป ตอนนี้ยังมีคนนัดหมายเข้ามาอีกสองคนแต่ก็ติดต่อไม่ได้นะครับเชื่อว่ายังมีเหยื่อติดต่อเข้ามาอีกแม้ว่าจะมีคนที่ถูกข่มขืนเนี่ยถอนตัวไปแล้วสองคดีก็ตามนะครับ โดยทนายษิทรากล่าวว่าคดีคงยังไม่ส่งฟ้องเร็วๆนี้นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ได้กันผู้เสียหายเอาไว้เป็นพยานในสามรายจากทั้งหมดสิบสองราย แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับมีผู้ใหญ่ที่สนิทกับตนแล้วก็หัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งมาเตือนว่าระวังโดนพรรคโต้กลับ ก็ไม่ทราบว่าเป็นการเตือนในลักษณะไหนแต่ยอมรับว่ากังวลว่าจะมีคนแฝงตัวมาเป็นผู้เสียหายมาทำให้ดูเป็นเกมการเมืองจนทำให้เหยื่อทั้งหมดเนี่ย ดูเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมาครับจากนี้มีใครติดต่อมาก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นที่ผ่านมาก็ได้ตรวจสอบทุกเคสบางคนมีแชทมีภาพถ่ายเป็นหลักฐานแต่คนที่มาเล่าเหตุการณ์อย่างเดียวก็คงต้องตรวจสอบกันให้ละเอียด นอกจากนี้ยังระบุอีกว่าตอนนี้ไม่ได้พูดคุยกับผู้เสียหายรายแรกแล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้ให้ความร่วมมือซึ่งมีตำรวจยศพลตำรวจตรีนายหนึ่งคอยมาคุยกับแม่จึงกังวลว่าจะเป็นคนห้ามผู้เสียหายมาคุยซึ่งตนเองบอกให้ทำหนังสือมอบฉันทะให้ไปค้านการประกันตัวผู้ต้องหาที่ศาล แต่ว่าเหยื่อรายนี้ก็ไม่ทำทางนี้ได้มอบคลิปอีกชิ้นระหว่างผู้เสียหายกับผู้ต้องหาเป็นหลักฐานให้กับตำรวจไปแล้วครับ
ว่าจะมีคนแฝงตัว
อื
เออแฝงตัวในที่นี้ก็คือว่าแฝงตัวเป็นผู้เสียหายนะครับ และทีนี้เนี่ยก็จะคนนี้ก็จะทำให้ไม่เนียนอ่ะทำให้เหมือนกับว่าเป็นเรื่องเกมการเมืองนะครับ แล้วก็จะทำให้คนที่แจ้งความมาทั้งหมดเนี่ย เสียหายไปหมดเลย เพราะว่าเขาก็จะมองไปว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องเกมการเมือง ฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเข้ามาหาผมนะครับนับจากนี้ไปเนี่ยผมก็จะต้องคัด นะครับแล้วก็ต้องตรวจสอบหลักฐานให้ดีนะครับเพื่อว่าอยู่ๆเข้าไปเองนะครับ โดยไม่ได้ผ่านผมมาเนี่ยก็ให้ระวังไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นเกมการเมืองที่จะเอามาออกมาสร้างความชอบธรรมหรือเปล่า
ขณะที่นางสาวรัชดาธนาดิเรกนะครับกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยว่าตามที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อกำหนดแนวทางในการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่จะดำรงตำแหน่งทางการเมืองของพรรคเพิ่มเติมจากข้อบังคับพรรคป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์การใช้ตำแหน่งไปแสวงหารวมไปถึงไปแสวงหาประโยชน์นะครับรวมไปถึงแนวทางในการช่วยเหลือผู้เสียหายจากกรณีอดีตรองหัวหน้าพรรคด้วยโดยตอนนี้มีการแต่งตั้งรายชื่อคณะกรรมการครบแล้วนะครับทั้งเก้าคนนะฮะประกอบไปด้วยบุคคลภายในพรรคเนี่ยห้าคนแล้วก็ภายนอกอีกสี่คนที่ทำงานด้านสังคมเพื่อต้องการให้คณะกรรมการทำงานได้อย่างเป็นอิสระมีมุมมองที่ครอบคลุมซึ่งหวังว่าข้อสรุปของคณะกรรมการนอกจากจะนำไปสู่การแก้ไขข้อบกพร่องภายในพรรคแล้วครับก็อาจจะเป็นประโยชน์กับองค์กรอื่นได้เพราะว่าพฤติกรรมการใช้ตำแหน่งหน้าที่เพื่อแสวงหาประโยชน์ทางเพศเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในองค์กรอื่นๆเช่นกันดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับพรรควันนี้และความตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาน่าจะเป็นบทเรียนที่สังคมเนี่ยเรียนรู้ไปด้วยกันและก็ร่วมกันขจัดมันออกไป ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มทำงานกันพรุ่งนี้วันแรกครับแล้วก็เดินหน้าในการตรวจสอบเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ